สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2ของภาคเรียนที่2นะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูกระแตอีกแล้วนะคะ สาระธรรมชาติรอบตัว สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องกลางวันกลางคืนกันนะคะ เด็กๆ ดูนะคะ หน่วยการเรียนกลางวันกลางคืน หรือในระบบออนไลน์ของโรงเรียน คืนวันที่แปรเปลี่ยนนะคะ เด็กๆ ดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะ คุณครูกระแตมีภาพกลางวันกับภาพกลางคืนมาให้เด็กๆดู ถ้าเด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ แล้วเราจะมาตอบคำถาม เราจะมาเรียนรู้กันนะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน คุณครูกระแตมีคำคล้องจองมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวพูดคำคล้องจองตามคุณครูกระแตได้เลยนะคะ หรือฟังคุณครูกระแตก่อน1รอบ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันนะคะ คำคล้องจอง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน เด็กๆท่องได้นะคะ ไปฝึกท่องนะคะ เด็กๆไม่ยากเลย ตอนนี้เด็กๆดูนะคะว่า ตอนกลางวันเห็นภาพคุณครูกระแตไหมคะ นี่คือภาพอะไรเอ่ย หมุนวนรอบตัวเองสีแดงๆ ภาพอะไรคะ หนูคือดวงอาทิตย์ เด็กๆดูนะคะ ดวงอาทิตย์ของกระแตมีเยอะแยะเลยในบนท้องฟ้าเนาะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ คุณครูกระแตอยู่ข้างๆดวงอาทิตย์เลย ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นรูปทรงกลม ดูนะคะ ทรงกลม สีส้มแดง มีแสงสว่างมหาศาลเลยนะคะ มีพลังงานความร้อน คุณครูกระแตแสบตามากเลยค่ะ เด็กๆอยู่ข้างๆดวงอาทิตย์เห็นไหมคะ ร้อนมากเลยจนต้องหลีตาหลายๆรอบเลยนะ อ่ะ ตอนนี้ มีดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเลยเด็กๆคะ ตอนนี้เป็นตอนไหนคะ ตอนนี้คือตอน กลางคืน ตอนกลางคืนเด็กๆจะเห็นอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆดูสิคะว่าอะไรหมุนหมุนหมุนสีเทาๆ แล้วก็มีหลุมอุกกาบาตเยอะแยะเลย มีหลุมเยอะแยะเลยในวงกลมวงนี้นะ หนูคือดวงจันทร์ ลักษณะของดวงจันทร์ เป็นทรงกลมเหมือนดวงอาทิตย์เลยนะคะ ทรงกลมก็คือวงกลมล้อมรอบ มีสีขาวเทา ส่องสว่าง ส่องแสงสว่างเล็กน้อยตอนกลางคืน ผิวขรุขระมีหลุมด้วยเห็นไหม เป็นจริงๆเหมือนที่คุณครูกระแตบอกหรือเปล่า ในบางครั้งดวงจันทร์ก็มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เด็กๆหลายๆคนเคยเห็นนะ ทั้งพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ดูต่อไปนะคะ คุณครูกระแตมีอะไรให้ดูอีก มาตอนกลางวันอีกแล้ว ความแตกต่างของกลางคืนและกลางวัน เด็กๆคิดว่ากลางคืนและกลางวันมันแตกต่างกันไหมคะ แตกต่างกัน แตกต่างกันยังไงบ้างเอ่ย เรามาดูตอนกลางวันก่อนนะคะ ตอนกลางวัน ดูนะ เขาทำอะไรกันบ้างตอนกลางวัน ตอนกลางวันจะมีดวงอาทิตย์เสมอเลย กลางวันจะมีแสงสว่างมาก กลางวันจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดี และก็ทำให้โลกอุ่นขึ้นด้วยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์แล้วก็สัตว์ ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวัน เห็นไหมคะ ตอนกลางวันเขาทำอะไรได้หลายๆอย่างแหม เพราะว่าตอนกลางวันเรามองเห็นแสงสว่างใช่ไหมคะ เราสามารถทำอะไรหลายๆอย่าง กิจวัตรประจำวันของเราในเวลากลางวันได้เยอะแยะเลยนะคะเด็กๆ ต่อไป เวลาอะไรนะ มืดอีกแล้ว เวลาอะไรเอ่ย เวลากลางคืน ความแตกต่างของกลางคืนและกลางวัน กลางคืน จะมีดวงจันทร์เสมอ มีแสงสว่างเล็กน้อย ท้องฟ้ามืดมองไม่ชัดเลย อากาศก็เย็นลง แล้วก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์ของสัตว์บางตัว เห็นไหมคะ พระจันทร์ขึ้นเวลากลางคืน พระจันทร์ก็นอนหลับ คนก็นอนหลับ เพราะเป็นเวลาพักผ่อน กลางคืนก็จะมองไม่เห็น อากาศก็จะเย็น แสงสว่างก็มีเล็กน้อย ดวงจันทร์ก็ขึ้นมาบนท้องฟ้า เวลากลางวันอีกแล้ว มีกลางคืนก็ต้องมีกลางวัน กิจวัตรประจำวัน เด็กๆดูสิคะ กิจวัตรประจำวัน เวลากลางวันเราจะทำอะไรได้บ้างเอ่ย เวลากลางวัน เป็นเวลาที่เราตื่นนอนพอดีเลย ตื่นนอนแล้วต้องทำอะไรคะ อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็รับประทานอาหาร อ่านหนังสือ ถ้าไม่ได้มาโรงเรียนก็อ่านหนังสือนะคะ เด็กๆบางคนคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปว่ายน้ำเล่น เพราะอากาศมันร้อนเนาะ เวลากลางวันเนาะ บางคนก็เล่นกิจกรรมเล่นกีฬากับพี่กับเพื่อน ตีแบดเตะบอล ได้หมดเลยในเวลากลางวันนะคะ ต่อไป กลางคืนมาอีกแล้ว พระจันทร์ขึ้นอีกแล้ว ตอนกลางคืนก็ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนเลยนะคะ เด็กๆ กิจวัตรประจำวัน ตอนกลางคืน เด็กๆทำอะไรบ้างนะ ไหนลองบอกคุณครูกระแตมาสิ ตอนกลางคืน กิจวัตรประจำวัน ในเวลากลางคืน เด็กๆก็จะล้างมือแปรงฟัน รับประทานอาหาร ช่วงค่ำก่อนนะ ช่วงค่ำก็ล้างมือแล้วรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็ดูทีวี ดูทีวีเสร็จแล้วก็ เข้านอน เราจะเข้านอนเวลาไหนเอ่ย 2 ทุ่มเด็กๆก็ควรเข้านอนแล้วนะคะ เด็กๆบางคนนอนดึกแล้วก็ตื่นสาย มาโรงเรียนสาย กลางวันก็ไม่นอน เพราะว่านอนดึกไม่ยอมหลับยอมนอนเลย ตื่นสาย พอตอนกลางวันคุณครูกระแตให้นอนเด็กๆก็ไม่ง่วงนอนแล้วนะคะ นี่คือกิจวัตร ประจำวัน ตอนเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆต้องนอน 2 ทุ่มนะคะ นอนแต่หัวค่ำนะคะ ดูนะคะ ความสัมพันธ์ ของเวลากลางวันและกลางคืน ความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ช่วงเวลากลางวันนะคะ ใช้พลังงานไฟฟ้าให้มนุษย์ได้ใช้งาน ช่วยฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังของสัตว์ เวลากลางคืนเด็กๆดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างในเวลากลางคืน กลางคืนสัมพันธ์กับอะไรบ้างนะ เวลากลางคืน ช่วยให้เกิดฤดูที่เหมาะสมกับคนพืชและสัตว์ เวลากลางคืนอากาศก็จะเย็นใช่ไหมคะ อากาศเย็น บางครั้งก็มีฝนตกทำให้อากาศเปลี่ยน เด็กๆก็พักผ่อนในเวลากลางคืน เพราะเวลากลางคืน ช่วยทำให้เกิดฤดูที่เหมาะสมนะคะ ดูนะ นี่ก็เป็นเวลากลางคืนอีกแล้ว เด็กๆเห็นอะไรไหมเอ่ย ตอนกลางคืนมีอะไรเอ่ย สัตว์ที่หากินตอนกลางคืนมีอะไรบ้างคะ มีตัวอะไรบ้างนะ เวลาคนนอนแล้วสัตว์ พวกนี้มันไม่ยอมนอนเวลากลางคืน มันจะนอนเวลากลางวันมีอะไรบ้างเอ่ย มีหมาป่า มีกบ มีค้างคาว มีนกฮูก มีงู นี่ สัตว์ที่คุณครูกระแตบอกนะ มันออกกินเวลาหาอาหารกิน หาเหยื่อกินเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนเราต้องนอนนะคะ เวลากลางคืนเด็กๆจะไม่ออกไปไหนนะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าสัตว์กลางคืนมันจะออกมาล่าเหยื่อนะคะ ต่อไป เวลากลางวันเช้าแล้ว เด็กๆดูนะคะว่าสัตว์ที่หากินตอนกลางวันมีอะไรบ้างคะ ไหนบอกคุณครูกระแตหน่อยสิคะ มีแมวเหมียว มีอะไรอีก มีหมา สุนัข มีช้าง มีหมู มีไก่ เช้ามาไก่ก็ขันเอกอีเอกเอกแล้ว แสดงว่าเมื่อไหร่ที่ไก่ขัน แสดงว่าเป็นเวลาเช้าแล้ว เวลากลางวันนะคะ มีผีเสื้อออกหากินในตอนกลางวัน มีกระต่าย มีอะไรอีก มีแกะ เห็นไหมคะ สัตว์หลายๆประเภทก็ออกหากินในเวลากลางวัน เวลากลางคืนสัตว์เหล่านี้ก็จะนอนเหมือนเด็กๆเลยนะคะ เหมือนคนเลยนอนเวลากลางคืนนะคะ จบไปแล้ว กลางวันและกลางคืน คืนวันที่แปรเปลี่ยนเด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูมีภาพสวยๆมาให้เด็กๆดู คุณครูมีการเล่าเนื้อหาท่องคำคล้องจองเด็กๆลองดูนะคะ แล้วเด็กๆทบทวนได้หลายๆครั้งเลย คุณครู กระแต มีกิจกรรมท้ายบท มาให้เด็กๆดู กิจกรรมท้ายหน่วยการสอน คุณครูกระแตอยากจะให้เด็กๆฉีกปะภาพดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์มาคนละหนึ่งภาพนะคะ ให้เด็กๆวาดดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ก็ได้ ให้เด็กๆเลือกมานะคะ แล้วให้เด็กๆฉีกปะภาพ เด็กๆเคยทำแล้วนะคะที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านเด็กๆก็ทำได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ 2 ให้เด็กๆอัดคลิปบอกว่าชอบเวลากลางวันหรือกลางคืน พร้อมกับบอกเหตุผล ทำไมเด็กๆถึงชอบเวลากลางวันเพราะอะไร ทำไมเด็กๆถึงชอบเวลากลางคืนเพราะอะไรนะคะ แล้วอัดคลิปมาให้คุณครูกระแตดูด้วยนะ ทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลย คุณครูกระแตมีกิจกรรมให้ทำท้ายบท 2 เรื่องเท่านั้นเองนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เรามาติดตามคุณครูกระแตใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บทเรียนของคุณครูกระแต เปิดได้หลายๆครั้งเลยนะ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ